สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ ชาวราศีสิงห์เป็นคนธาตุไฟ มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำลัคนาราศีของท่าน ในเดือนธันวาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรไปอยู่ในภพปุตตะ และมีตำแหน่งเป็นคู่มิตร ในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคม ดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวของท่าน มีตำแหน่งที่ดีขึ้น ทำให้สถานการณ์และชะตาชีวิตของคนราศีสิงห์อยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นครับ ในช่วงต้นเดือนเริ่มตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคม ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวการงานของคนราศีสิงห์จะโคจรเข้าสู่ภพอริ และมีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรูครับ จะจรชนกับดาวเสาร์ เกิดเป็นคู่ศัตรูหลัก จึงทำให้คนราศีสิงห์จะประสบปัญหาเกี่ยวกับด้านการงานในวันที่ สี่ ธันวาคม ดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ภพพันธุ และมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวอังคารจะเล็งกับดาวพระราหู เป็นคู่สมพลซึ่งกันและกันครับ เกิดทั้งผลดีและผลเสียต่อคนราศีสิงห์ ผลดีก็คือครับ ชาวราศีสิงห์ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ จะขายของค่อนข้างดี แต่ผลเสียคือ ในช่วงนี้จะได้ข่าวเกี่ยวกับญาติพี่น้อง มีเกณฑ์เจ็บป่วย ในช่วงปลายเดือน วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ดาวพระเกตจะโคจรเข้าทับภพกัมมะของคนราศีสิงห์ ทำให้สถานการณ์เกี่ยวกับการงานของท่านดีขึ้นครับ และในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ภพอริ และมีตำแหน่งเป็นคู่สมพลดาวพฤหัสบดีก็ยังเล็งลัคนาคนราศีสิงห์อยู่ครับ ดังนั้นปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ก็มีทางออก และยังมีโชคเข้าหาชาวราศีสิงห์อยู่ ในช่วงต้นเดือนครับ จนถึงประมาณกลางเดือน คนราศีสิงห์จะมีปัญหามีความเครียดความกังวลเกี่ยวกับด้านการงาน งานจะไม่ค่อยโดดเด่นครับ และมีอุปสรรคค่อนข้างมากเพราะดาวพระศุกร์โคจรชนกับดาวเสาร์ตั้งแต่ต้นเดือนครับ และเกิดเป็นคู่ศัตรูหลัก ดังนั้นควรระมัดระวังในการตัดสินใจต่างๆเกี่ยวกับด้านการงานนะครับ แต่เมื่อเข้ากลางเดือนครับ ดาวอาทิตย์ของท่าน จะมีตำแหน่งเป็นคู่มิตร ทำให้สถานการณ์เกี่ยวกับด้านการงานของท่านดีขึ้น ผลลัพธ์เกี่ยวกับงานจะน่าพอใจ การลงทุนจะค่อนข้างดีครับ มีตัวช่วยท่านจะเกิดความก้าวหน้า ปัญหาและอุปสรรคจะพบทางออกครับ แต่สำหรับเจ้าของกิจการพ่อค้าแม่ค้านะครับ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนค่อนข้างดีเลยทีเดียว ดาวอังคารโคจรตกอยู่ในภพพันธุ และเล็งไปที่ภพกัมมะ ปรากฏพบดาวพระราหูอยู่ตรงนั้นครับ เป็นคู่สมพลซึ่งกันและกัน ทำให้คนราศีสิงห์ จะขายของค่อนข้างดี ยอดขายเรียกว่าดีเลยทีเดียวครับ ในช่วงเดือนธันวาคม แต่คนราศีสิงห์มักจะมีหนี้สินค่อนข้างมากครับ และมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากในแต่ละเดือน รายรับในเดือนนี้ก็ถือว่าโอเคครับ แต่ในช่วงปลายปีจะต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่ ดังนั้น ในเดือนนี้ จะมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินได้แน่นอนครับ เพราะดาวพุธมีการโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดี ดังนั้นการเงินต้องประหยัดและประคับประคองไปก่อนนะครับ แต่คนรักคู่ครองของท่าน ยังอุปถัมภ์และสนับสนุนท่านอย่างดีครับ เรียกได้ว่า เงินในบางส่วนจะมาจากคู่ครอง สำหรับคนโสดแล้ว ในเดือนนี้ค่อนข้างดีครับ มีเกณฑ์ได้พบเจอ ได้รับการรู้จัก มีคนแนะนำ ทำให้ท่านได้พบเจอคนที่ถูกใจ มีเกณฑ์ถึงขั้นคบหากันได้ครับ สุขภาพในเดือนนี้แข็งแรงดีครับ ยิ่งผ่านกลางเดือนไปแล้ว ดาวประจำตัวของท่านค่อนข้างดี และยังมีดาวพฤหัสเล็งท่านอยู่ครับ ดังนั้นเดือนธันวาคม สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี เดินทางปลอดภัยครับ แต่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับบุตรหลานและญาติพี่น้องจะเจ็บป่วยในช่วงนี้ โชคลาภในเดือนนี้ก็ถือว่าดีครับ เมื่อเงินท่านจะหมด ท่านจะเกิดโชคครับ และในช่วงปลายปีมีเกณฑ์โชคใหญ่ ถูกหวยรางวัลใหญ่ด้วยครับ โชคมาจากตัวท่านเองนะครับ หมายเลขมงคลได้แก่หมายเลขสิบห้า ชาวราศีสิงห์ส่วนใหญ่มักจะมีความกังวลเกี่ยวกับปัญหาหนี้สิน และค่าใช้จ่ายที่รอท่านอยู่ข้างหน้า แต่ดาวเดินในลักษณะเช่นนี้ครับ บ่งบอกได้ว่า ท่านจะมีตัวช่วย ท่านจะผ่านพ้นไปได้ครับ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้แฟนคลับชาวราศีสิงห์ทุกท่าน ในเดือนธันวาคมนี้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ